สวัสดีครับนี่ มื้อนี้ ก็มา ชมฟาร์มทิ้งวัวนะครับ ผมกลับมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เนี่ยเลี้ยงวัวแบบไหนได้กำไรนะครับ นี่ก็แบบนี้นะครับ มีพ่อคุมฝูง มีพื้นที่เลี้ยงพื้นที่เลี้ยง บ่มีขาดทุนครับ ถ้ามีพวกนี้ บ่มีขาดทุน นี่ครับงัวน้อยก็ออกมาทุกปี ปีนี้ก็มีหนึ่งสองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยชุดเดียวกัน ชุดน้อยๆนี่เป็นสิบนะครับ เนี่ยชุดนี้ออกว่างปีใหม่นี่ครับเป็นสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า ใช้พ่อคุมฝูงเป็นหลักครับ ถ้าใส่คู่พ่อคุมฝูงแล้วก็ ก็จะ ดีบ่ได้จับสัตว์ครับข้อดีก็คือ ได้ลูกหลาย เพราะว่า งวดงัวมันพร้อมที่ผสมก็คือผสมเลยครับ นี่ครับ ลูกมันก็ บางเที่ยเราผสมหลอดมันจับสัตว์ยากนะครับ จับสัตว์บ่แม่น มันก็บ่ติดนะครับ มันก็บ่ติด ชุดนี้ผสม นี่ เห็นบ่ครับชุดน้อยๆ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนำนะครับ ข้อดีของนี่ ข้อดีของมีพ่อพันธุ์คุมฝูงนี่ครับได้ลูกเต็มที่เลยนี่ครับ บ่ได้เสียเวลาบางทีจับสัตว์ยากก็ผ่านหลายรอบก็หลายเดือนครับ เดือนหนึ่งก็ยี่รอบหนึ่งก็ยี่สิบเอ็ดมื้อกว่าจะติด ผสมจริงก็ได้ลูกชัวร์ๆเลย